นี่นะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนล้างล้างจกๆครับ
ของดังวะเว้ย
หืม
ของดังมาดี
เนี่ยจะบอกอีหลีไปเลย
ก็คลิปนี้ก็ล้างครับ ล้างทำความสะอาด ให้ดีๆ ให้สะอาด ลูกปืนแล้วก็ ต้องอัดจระบีก่อนนะครับ ลูกปืนเราก็ต้องอัดจระบี นะครับ อัดจระบีเข้าไปเลยมันเต็มลูกปืน คลิปนี้ก็อาจจะเลอะๆหน่อยครับเพราะว่าเราทำหน้างาน เราไม่ได้ทำที่พื้นปูน แต่เราล้างสะอาดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เศษเก้าล่ะปุ๊บเศษเก้าออกมาแล้วปะ พ่อเพื่อนส่วนนี้
บ่เลย
นั่นตีล่ะ
หมดด้นบ่แห้งแล้วตีเป็นไป
สัง
พอมีอายออกมาสิ
นั่นเอาเอาเศษเก้าออก เดี๋ยวใส่
เอาก็เลิกได้เลิกได้ อืมนี่คือมีจระบีเด้อว่ะ
หืม
มีจระบีใช่ปะ ว่า ได้ยิน
ก่อนใส่แล้วก็ ก่อนใส่ซีลแล้วก็ จะระบีจะโลมหน่อยนะครับ เพื่อ ให้ความลื่นเนาะ ใส่ลูกปืนด้วย เกี่ยงเข้าไปใส่วะ เกี่ยง
อย่างมีน้ำยืนเลยวะ
พี่อยู่พุ่น
เป็นว่ากินทะเล
โอเค เราจะใส่ซีลกันครับ ถึงขั้นตอนที่เราใส่ซีลครับ นี่ครับอันนี้ก็หน้าซีลนี่ก็คือหลังซีล เดี๋ยวเราใส่แบบนี้ หันหันหน้ามันออก หันหน้าซีลออกแบบนี้ ชุบชุบ ต้องขออภัยครับเพราะว่า อีกมือหนึ่งถือกล้อง ค้อนเราก็จะใช้เป็นค้อนพลาสติกครับ เคาะไปครับ เคาะเบาๆ ไม่ต้องเคาะแรง
ไปคิดทางความตามไม่แห้งแท้เลย
ครับเคาะ สร้างเมื่อยเดี๋ยวบ่สิว่าวะ
อืม นี่นะครับโฉมหน้าช่างต้อมของเรานะครับ
ก่อนเลยเข้าใช่ไหม โอเค
คำพอดี
โอเคครับแล้วก็ถึงขั้นตอนที่ประกอบครับที่ใส่ซีล เวลายกเสื้อดุมใส่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เนื่องจาก หลายอย่างเนาะ <laughs> บางคลิปก็บางครั้งก็ไม่ได้ถ่าย แต่ว่าก็ถ่ายวิธีการถอดแหละให้ดู เผื่อใครที่อยากถอดเองเนาะ เผื่อใครที่อยากถอดเองก็ดูวิธีถอดได้ครับ อันนี้ก็คือ ฝาครับ ฝาดุมมันก็จะติดกับ เฟือง สามก้อน หนึ่งสองสามหรือสามเส้าครับที่เขาเรียกกัน เราก็ถอดตัวนี้ออก เราก็จะมาเจอน็อตครับนี่ ตัวนี้เราประกอบแล้ว ถ้าใครจะเปลี่ยนซีลก็ถอดน็อตออกครับ ถอดน็อตออกก็ ดึง เฟืองวงออกครับ เฟืองวงออก แล้วก็ เคาะตัวนี้ออกเลยครับเคาะเสื้อดุมออกเลย ก็จะเจอซีลแล้วครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่เสื้อดุม ใส่ลูกปืนเนาะให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ เฟืองวงครับ แล้วก็ ใส่น็อตกลับคืนครับ เวลาใส่น็อตมันก็จะมีเหลี่ยมให้เราตอกอยู่ครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือถอดน็อตมันก็ มันไม่มีครับต้องประดิษฐ์ขึ้นเองแต่ว่ามัน มันก็ต้องผลิตยากครับ <laughs> ก็ตอกเอาดีกว่าครับ ตอกที่หนึ่งก็หลุดแล้ว เอาเอาหมุนมึงก่อนหมุนมึงก่อน อย่าพาตอกแน่นแห้ง เออนั่นละหมุนนั่นฝืดป่ะ
ฝืดนิดนึง
เราอย่าให้มันฝืดมากนะครับ ฝืดแห้งป่ะ <coughs> พอล็อกเลย
เราไปนะ
อืม
บ่หอนมังเก่าพุ่นเนาะ
เฮ้ย เออหอนมังเกาก็ได้เอ้าอยากได้หอนมังเกา ถ้าเราตีน็อตล็อกฝืดมากมันก็ไม่ดีนะครับ โอเคเอาได้อยู่ ก็ล็อกน็อตเลยครับ น็อตมันจะมี พอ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  เดี๋ยวเขาที่ตีออกเถอะนะตียาก น็อตก็มีตัวล็อกอยู่ครับ พอพอ นี่ครับเราจะตี บาร์น็อตครับ บาร์น็อตล็อกมันจะมีบาร์น็อตล็อกตีให้มัน ล็อกกับตัวนี้ ตีให้ ล็อกกับเฟืองวงครับ แล้วก็จะอยู่ ทีนี้เราก็ ยาซิลิโคนนิดหน่อยครับ บางๆแล้วก็ประกอบเลยครับ อ่ะ โอเคครับ อีกครับเราก็จะประกอบ ฝาดุมเข้าไป แล้วก็เราเราดูตัวนี้นะครับโดเว่นครับ มันจะมีรูของโดเว่นอยู่เขาเรียกว่าโดเว่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโดเว่นบตรง
มุนไดมุนไดครับมุนได
โอเค อ่าถ้าโดเว่นมันตรงก็ เข้าเรียบร้อย คอนคอนพี่คอน
ฟาดเลยนะครับ
เฮ้ยมันจะหักคอนนั่น นี่นี่นี่คอนเล็กนี่
อะไร
เอาละปะ โอเคแล้วครับก็ ขันน็อตครับขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำมันดุมเข้าไปครับน้ำมันดุมก็ใช้ลิตรหนึ่งครับ ก็จะเลอะๆเปื้อนๆหน่อยครับเพราะว่าเราทำอยู่หน้างานครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ